สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าเนื้อที่พระสงฆ์ห้ามฉันนั้นมีเนื้ออะไรบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติห้ามไว้นะครับว่าห้ามไม่ให้พระสงฆ์ฉันเนื้อสัตว์ แต่ว่าก็จะมีบางอย่างนะครับมีข้อยกเว้นบางอย่างเหมือนกันที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงบอกไว้ รวมไปถึงเนื้อสัตว์10ชนิดที่พระพุทธเจ้าห้ามพระสงฆ์ฉัน 1นะครับก็คือเนื้อช้าง 2ก็คือเนื้อม้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงบอกว่าช้างและม้าเนี่ยเป็นพระราชพาหนะนะครับ ถ้าพระมหากษัตริย์ทรงทราบเนี่ยว่าพระสงฆ์ฉันเนื้อช้างแล้วก็เนื้อม้าเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็อาจจะไม่เลื่อมใสต่อพระสมณะเหล่านี้เป็นได้ 3นะครับเนื้อสุนัขบ้าน 4 เนื้องู มียุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับถึงคราวอัตคัดอาหารประชาชนก็พากันบริโภคเนื้อหมาบ้านแล้วก็เนื้องู นอกจากนี้ก็ยังถวายให้แก่พวกพระภิกษุสงฆ์ที่บิณฑบาตด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ฉันเนื้อสุนัขและก็เนื้องูประชาชนได้ทราบเนี่ยก็เพ่งโทษติเตียนนะครับแล้วก็เอาไปเล่าลือต่อๆกันว่าทำไมพระภิกษุสงฆ์เชื้อสายพระสักยบุตรเนี่ยถึงได้ฉันเนื้อสุนัขเนื้องูนะเพราะสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่น่ารังเกียจก็เลยมีพระภิกษุเนี่ยไปบอกพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยอย่าฉันเนื้องูแล้วก็เนื้อสุนัขบ้าน 4 อย่างแล้วนะครับตอนนี้อย่างที่ 5 คือราชสีห์ 6 เสือโคร่ง 7 หมี 8 เสือดาว 9 สุนัขป่า สาเหตุเนื่องมาจากได้บอกเหตุผลเอาไว้นะครับพระภิกษุสงฆ์บางพวกเนี่ยอยู่ในป่าพอฉันเนื้อสัตว์พวกนี้ก็เข้าใจว่าจะมีกลิ่นสาบนะพอมีกลิ่นสาบปุ๊บสัตว์พวกนี้ซึ่งเป็นสัตว์นักล่านะครับได้กลิ่นพวกตัวเองเนี่ยก็เข้ามาหาแล้วก็ทำร้ายภิกษุสงฆ์พวกนั้นเสียนะครับพระพุทธเจ้าก็เลยทรงบัญญัติห้ามไว้นะครับว่าอย่าฉันเนื้อสัตว์เหล่านี้และ10สุดท้ายแน่นอนก็คือเนื้อมนุษย์ไม่สามารถที่จะฉันได้แล้วก็มีเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยคือเมื่อสมัยพุทธกาลเนี่ยมีเหมือนกับว่าเป็นขุนนางเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งเนี่ยได้นิมนต์ให้พระพุทธเจ้านะครับไปฉันภัตตาหารที่เรือนของพวกตนเชิญปุ๊บเนี่ยก็ฆ่าสัตว์นะครับฆ่าสัตว์มาทำเป็นอาหารเพื่อที่จะถวายพระสงฆ์ผู้คนก็ติฉินนินทาต่างๆนานาว่าเนี่ยคนเนี้ยฆ่าสัตว์ก็เพราะว่าจะเอามาเลี้ยงพระถ้าไม่เอามาเลี้ยงพระเนี่ยก็ไม่ต้องฆ่าสัตว์ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมละถ้าพระภิกษุสงฆ์รู้ว่างานไหนก็ตามเนี่ยบ้านไหนที่เขาจะฆ่าสัตว์เพื่อมาเลี้ยงตนเนี่ยเนื้อนั้นก็ห้ามฉันอันนี้ก็จะเป็น เกร็ดความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ทางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ